หน่วยการเรียนรู้ผักและผลไม้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูยะอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คงเคยกินผักและผลไม้กันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่กินผักผลไม้จะทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆ คงอยากรู้แล้วว่าผักและผลไม้แตกต่างกันอย่างไร เราไปเรียนกันเลยค่ะ
เพลงผักผลไม้
ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน ทุกทุกวัน
F R U I T.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
Fruit แปลว่าผลไม้
V E G E T A B L E.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
Vegetable vegetable แปลว่าผัก ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน
มารู้จักผักและผลไม้ว่ามีอะไรกันบ้าง
ผักเป็นพืชที่เกิดจากเมล็ด งอกขึ้นมาเป็นลำต้น มีใบอยู่บนดิน และรากฝังลึกลงไปในดิน ส่วนใหญ่แล้ว ผักจะสามารถทานได้ทั้งราก ลำต้น ใบ รวมถึงดอก ส่วนที่แตกต่างจากผลไม้ก็คือ ผักไม่มีเมล็ดอยู่ในส่วนที่เราจะรับประทานนะคะ และมักมีคำว่าผักนำหน้าชื่อเวลาที่เราเรียก เช่น ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักบุ้ง ส่วนผักที่ไม่มีคำว่าผักทานได้เกือบทุกส่วนเลย เช่น แครอท บรอกโคลี หอมใหญ่ ก็จัดเป็นผักเหมือนกันนะคะ ผลไม้ fruit ผลไม้เป็นพืชที่มีการออกดอก แตกต่างจากผักก็คือ ผลไม้เกิดจากดอกไม้ของพืช และมีเมล็ด เช่น แอปเปิ้ล แตงโม ส้ม และมีพืชบางชนิดที่เด็กๆอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผักนะคะ นั่นก็คือ มะเขือเทศ ฟักทอง ข้าวโพด ก็จัดเป็นผลไม้นะคะเด็กๆ เพราะว่าเขาออกผลมาจากดอกของพืชนั่นเองค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมทำใบงานนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
So it's